โอเคครับ
ตัวเดียวพอ ไอ้บ้ากูเต้นด้วยเฉย อย่าดื้อ
กดแล้วกดแล้ว
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 ครับผมสวัสดีครับผม
ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยขึ้นเลย โอเคครับ
สามสี่
ฝนโปรยไปในหัวใจมีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองเห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเริ่มหนาวสั่นอยากดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีหมดเวลาของฉันอยากจะนอนกับเธอนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายที่ฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนและวันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีหมดเวลาของฉัน
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
อยากจะอยู่กับเธอนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
เมมจะเต็ม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวน้องบุรีรัมย์ฝากบอก ชาวมฟลอให้ฝันดีนะฮะ
ก็ผม แน็กไอทีนะครับ ก็ขอให้ชาวมอฟลอทุกคนวันนี้ครับ ก็ฝันดีทุกคนนะครับ คิดถึงเล้าไก่นะครับ ผมครับแน็กเล้าไก่ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ